Learn English Future Ep5 Loy Krathong Festival.
November full moon shine ลอยกระทงลอยกระทง And the water high in local river and the คลองลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทง is here and November full moon shine ลอยกระทงลอยกระทง And the water high in local river and the คลองลอยลอยกระทง
Hello everyone, welcome back to English Classroom again. สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่วิชาภาษาอังกฤษในวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้จะพาเด็กๆไปสนทนาเกี่ยวกับวันสำคัญที่ใกล้จะมาถึงเป็นเทศกาลสำคัญค่ะ เด็กๆทราบใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ Loy Krathong Festival Festival หมายถึงเทศกาล Loy Krathong Festival ก็คือเทศกาลวันลอยกระทงค่ะ Loy Krathong Day is held on full moon day in November. We can float กระทง in the river or canal to ask for forgiveness from the goddess of water. Loy Krathong เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นวันสำคัญที่อยู่ในขึ้น 15 ค่ำหรือ Full Moon นั่นเองนะคะ Full Moon หมายถึงวันที่พระจันทร์เต็มดวง ในช่วงประมาณเดือน 12 ของไทย ก็จะตรงกับเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะคะ We can float กระทง in the river or canal ก็คือเด็กๆสามารถ float คือลอยกระทงในแม่น้ำหรือลำคลอง เพื่อ ask for forgiveness ขออภัยหรือที่เราเรียกว่าขอขมา จาก Goddess of Water คือเทวดา หรือเทพเจ้าแห่งสายน้ำที่เรารู้จักกันดีในนามของพระแม่คงคานั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาเด็กๆไปสนทนาเกี่ยวกับกิจกรรมที่เขาจะทำในวันนี้กันนะคะ Loy Krathong during COVID-19 pandemic time. Pandemic คือการแพร่ระบาดนั่นเองนะคะ เนื่องจากในปีนี้วันลอยกระทงของเราอยู่ในช่วงระหว่างการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 ที่เด็กๆรู้จักกันดีนะคะ ปีนี้ถ้าเด็กๆจะไปลอยกระทงจึงต้องมีวิธีปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมค่ะ Don't forget to wear your mask. อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยนะคะ Please keep your distancing. และอย่าลืมรักษาระยะห่างระหว่างบุคคลด้วยนะคะ ถ้าเราไปในที่ที่มีชุมชนแออัดหรือมีบุคคลมาก เด็กๆจะต้องระมัดระวังเรื่องการใกล้ชิดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 ค่ะ เด็กๆหลายๆคนอาจจะเตรียมพร้อมไปลอยกระทงนะคะสำหรับวันนี้จะมาเสนอคำศัพท์เกี่ยวกับวิธีการทำกระทงค่ะ ขั้นแรก cut banana trunk. Cut banana trunk. Banana trunk ก็คือลำต้นของกล้วยนั่นเองนะคะ เราก็จะตัดลำต้นของกล้วยที่เราเรียกว่าหยวกกล้วยนี่แหละค่ะ Cut banana trunk. Wrap banana trunk. Wrap banana trunk. Wrap คือการห่อค่ะ Fold banana leaf. Fold banana leaf. Fold คือการพับนั่นเองนะคะ เราก็จะพับใบตอง Banana leaf คือใบของกล้วยที่เราเรียกว่าใบตองนั่นเองนะคะ Fold banana leaf. Decorate กระทง Decorate กระทง Decorate คือการตกแต่งนั่นเองค่ะ เมื่อพับได้เป็นรูปร่างที่ต้องการแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามค่ะ Decorate กระทง เมื่อได้กระทงเตรียมพร้อมแล้ว เราก็ go to the river. Go to the river. Go to the river ไปที่แม่น้ำค่ะ Float a กระทง in the river. Float a กระทง in the river. Float แปลว่าลอยนั่นเองนะคะ Float a กระทง in the river ก็คือลอยกระทงไปในแม่น้ำค่ะ Let's practice. ไปฝึกพูดประโยคกันนะคะ What will she do next? What will she do next? What will she do next? เธอจะทำอะไรต่อไปคะ She probably cut banana trunk. She probably cut banana trunk. เธอน่าจะตัดหยวกกล้วยใช่ไหมคะ What will she do next? She probably cut banana trunk. ลองทำพร้อมๆกันนะคะ What will she do next? What will she do next? She probably wrap banana trunk. She probably wrap banana trunk. What will she do next? What will she do next? She probably fold banana leaf. She probably fold banana leaf. What will she do next? What will she do next? She probably decorate กระทง What will she do next? She probably decorate กระทง What will she do next? What will she do next? She probably go to the river. She probably go to the river. What will she do next? What will she do next? She probably float a กระทง She probably float a กระทง ละค่ะ ฝึกพูดกันมาอย่างคล่องแคล่วแล้วนะคะ ถึงช่วงเวลา homework การบ้านค่ะ คำถามของคุณครูคือ What will she do on Loy Krathong Day? เราฝึกพูดไปหลายคำนะคะ เด็กๆจำกันได้หรือเปล่าคะ วิธีตอบตอบอย่างไรคะ What will she do on Loy Krathong Day? She probably มีหลายข้อมากเลยนะคะเด็กๆจำได้หรือเปล่าคะ ถ้าจำไม่ได้ย้อนไปดูต้นคลิปอีกครั้ง ฝึกพูดออกเสียงตาม แล้วเติมคำตอบให้ถูกต้องนะคะ เธอจะทำอะไรบ้างในวันลอยกระทง She probably น่าจะ probably แปลว่าน่าจะหรืออาจจะนะคะ หวังว่าเด็กๆจะเติมคำตอบด้วยตัวเองได้ไม่ยากเลยนะคะวันนี้ อย่าลืมค่ะ ฝึกฟัง ออกเสียงตาม และเขียนประโยคให้ถูกต้องค่ะ ในวันนี้ฝากข้อคิดดีๆในวันลอยกระทงค่ะ Count your blessings, not your problem. Roy T. Bennett. สนใจสิ่งดีที่ได้รับ อย่าไปนับปัญหาค่ะ ทุกโศกโรคโรคาให้คงคาพัดพาไป แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะ Goodbye.